นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะมะอะอุสุนะโมโร ทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธลูกขอบูชาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะกล่าวถึงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ผู้สร้างพระเครื่องซึ่งโด่งดังอาจจะติดชาร์ตหนึ่งในสิบของประเทศไทยในขณะนี้หรือตลอดกาลก็ว่าได้ แล้วพระเครื่องของท่านที่โด่งดังที่สุดก็คือ พระขุนแผนพรายกุมารที่ผมจะขอแนะนำในวันนี้ในเวอร์ชั่นที่ผมได้รับมา แต่ก่อนที่จะกล่าวถึงพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมเนี่ยผมมีข้อคิดนะครับ ในการดูพระเนี่ยทุกคนก็ปรารถนาว่า จะต้องเป็นพระแท้พระที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกมาไม่ใช่ทำเทียมทำปลอมอะไรแบบนี้และเป็นข้อถกเถียงกันเยอะในเรื่องของพระขุนแผนพรายกุมารของหลวงปู่ทิม ซึ่งจะต้องยอมรับกันว่า ท่านสร้างมาเป็นยี่สิบปีนะครับไม่ใช่เพิ่งสร้างพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมเนี่ยมีตั้งแต่ก่อนพศสองพันห้าร้อยนะครับแล้วก็ท่านก็สร้างกันมาเรื่อยเพราะนั้นคุณจะมีขุนแผนยุคต้นยุคกลางยุคปลาย พระขุนแผนหลวงปู่ทิม หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นแค่ยุคปลายเท่านั้นแต่ก่อนหน้านั้นก็มีสร้างหลายบล็อกไม่มีใครจำได้หรอกว่ากี่บล็อกและคุณจะมาบอกตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะเป็นของแท้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับและผมไม่เคยเชื่อถือเลย พระขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิม เนื้อขาว สีบรอนซ์เหลือง ก็มีลักษณะสีขาวเนี่ยที่ จะประกอบด้วยผงพุทธคุณเข้าสุกเข้าสารอะไรตามตำรับหลวงปู่ทิมละ เห็นก็ดูจะเป็นธรรมดาไหม บางคนก็ใส่เลยพระปลอมอะไรแบบนั้นของเขาดีคนเดียว ด้านข้าง โอ้ด้านหลังเป็นแบบนี้ ตะกรุดทองคำมีคำว่าทิม ทอทหารสระอิมอมมา แล้วยันกระบองไขว้ก็เป็น ตะกรุด ทองคำเช่นกันมีใครเหมือนไหมล่ะแบบนี้ เห็นแล้วผมว่าใช่เลย แล้วไม่ต้องไปเถียงกับใครมันเจ็บคอครับ